สวัสดีนักศึกษาทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ยังคงอยู่ในเรื่องของการวัดปริมาณความร้อนและก็การเปลี่ยนสถานะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรา มากยิ่งขึ้น มากกว่ากระทะทองแดงที่ดูไปเมื่อกี้นะครับ โจทย์ข้อนี้เราจะพูดถึงการดูแลผู้ป่วย ที่เป็นโรค หลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรก เขาบอกว่าหนึ่งคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่ มีอาการเป็นสโตรกก็คือให้แช่ผู้ป่วยในอ่างน้ำแข็งที่0องศาเซลเซียส เขาบอกว่ามันจะเป็นการช่วยบรรเทาความเสียหายของสมอง วิธีการก็คือก็จะแช่ผู้ป่วย ให้มีอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือประมาณ 37 องศาเซลเซียส ให้ลดลงมาเหลือ 32 องศาเซลเซียส สมมุติว่า อันนี้เป็นสถานการณ์สมมุติ คือผู้ป่วยมีมวล 70 กิโลกรัม และก็กำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของผู้ป่วยคือ 3,480 จูลต่อกิโลกรัม คูณกับองศาเซลเซียส คำถามคือ จะต้องใช้น้ำแข็ง 0 องศาเซลเซียสกี่กิโลกรัม สมมุติให้น้ำแข็งเนี่ยมันก็มีการละลายกลายไปเป็นน้ำเนาะเพื่อไปทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงจาก 37 องศาเซลเซียสเป็น 32 องศาเซลเซียส คำถามก็คือ โจทย์ในลักษณะนี้เราจะทำอะไรยังไงก่อนหลัง หลักการก็เหมือนเดิมก็คือ ดูก่อนว่า โจทย์ในข้อนี้ประกอบไปด้วยวัตถุอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือผู้ป่วย person เป็นคนนะครับ แล้วก็น้ำแข็ง โจทย์บอกอะไรมาอีกครับ อุณหภูมิของผู้ป่วยก็คือจาก 37 องศาเซลเซียส ลงมาที่ 32 องศาเซลเซียส น้ำแข็งล่ะ ให้คงที่ที่ 0 องศาเซลเซียส ผู้ป่วยมีมวล 70 กิโลกรัม ส่วนมวลของ น้ำแข็งให้หา ค่าความจุความร้อนของผู้ป่วยก็คือ 3480 จูลต่อกิโลกรัม คูณกับองศาเซลเซียส เนื่องจากว่าข้อนี้ครับ น้ำแข็งมันละลาย จะต้องมี ค่าของ ความร้อนแฝงของการละลาย ก็คือ 3 3 4 คูณ 10 กำลัง 3 จูลต่อ กิโลกรัม นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ เราต้องทราบนะครับ ไม่ว่าจะทราบจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา หรือทราบจากการเปิดค่าคงที่ เมื่อทราบข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือการเขียน กราฟ เขียนทำไม เขียนเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของวัตถุที่เราสนใจ เราจะเริ่มต้นจากการกำหนดให้ คนอยู่ด้านบน นี่คือคน คอ โอนอคนนะครับ คนอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียสก่อน ทีนี้เขาจะทำให้คนตัวนี้ครับ คนป่วยเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงมาเหลือที่ 32 องศาเซลเซียสนะครับ โดยที่น้ำแข็งเนี่ย ยังคงเป็น 0 องศาเซลเซียสเหมือนเดิมนะครับ น้ำแข็งก็คืออยู่ที่ 0 องศาเซลเซียส แต่ว่าน้ำแข็งของเราจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เอาละครับ โจทย์ข้อนี้จะเห็นว่า มันไม่ได้เข้าสู่สภาวะสมดุลเนาะ ก็คือน้ำแข็งก็ยังคงอยู่ที่0องศาเซลเซียส ดูครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จาก0องศาเซลเซียสมองเห็นไหมเอ่ยเส้นทึบๆหน่อย สมมติว่านี่คือเส้นการเปลี่ยนแปลง จากที่มันเป็นของแข็ง solid นะครับ กลายมาเป็น liquid 0องศาเซลเซียสเหมือนเดิม ความร้อนที่ ต้องใช้ในการเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ Q มีค่าเท่ากับ M ห้อย I ด้วยกันแล้วกันเป็น I คูณกับ L อันนี้ L ห้อย F นะครับ ความร้อนแฝงของการหลอมเหลว ทีนี้มาดูคน คนจะ เปลี่ยนอุณหภูมิจาก 37 องศามาที่ 32 องศา จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีการ เปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเดลต้า T ฉะนั้นความร้อน ตัวนี้ Q ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ M M ของคน C ของคนคูณกับ เดลต้า T จะเห็นว่า มีแค่ Q 2 ตัว Q คนเป็น Q1 แล้วกัน ส่วน Q ของน้ำแข็งเป็น Q2 แน่นอนครับ วิธีการก็คือเราจะต้องเอา Q ของคนบวกกับ Q ของ น้ำแข็ง ICE เดี๋ยวนะ ผมจะใช้เป็นอะไรดี เป็น 2 แล้วกัน Q1 กับ Q2 เนี่ยบวกกันจะต้องมีค่าเป็น 0 แน่นอนครับ หลักการเดิมก็คือเพื่อความง่ายเนาะหา Q ทีละตัวก่อน จะได้ไม่สับสนวุ่นวายนะครับ ผมจะหา Q1 ก่อน ซึ่งเป็น Q ของคน สูตรของเราก็คือ MP CP คูณกับ delta T มวลของคนคือ 70 กิโลกรัม ค่าความจุความร้อนจำเพาะของคนโจทย์กำหนดมาให้ 3,480 จูลต่อ กิโลกรัมคูณกับ องศา เซลเซียสเดลต้า T อุณหภูมิสุดท้ายตั้งนะครับ ก็คือ 32 องศาเซลเซียส ลบกับอุณหภูมิเริ่มต้นของคนก็คือ 37 องศาเซลเซียส เนาะ เห็นไหมพจน์นี้ครับเดลต้า T ติดลบแน่นอนนะครับติดลบแน่นอน เพราะว่าอุณหภูมิสุดท้ายต่ำกว่าอุณหภูมิเริ่มต้น ดังนั้นเมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมาผมก็ได้ Q1 ออกมามีค่าเป็นลบ 1.22 คูณ 10 กำลัง 6 จูล อันนี้คือ Q1 ต่อไป ผมจะหา Q2 Q2 ก็คือเอา MI LF คูณกัน มวลของน้ำแข็งอันนี้เราต้องหาเนาะ ก็ติดไว้ก่อนก็เป็น MI ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งก็คือ โทษทีนะครับ LI ตัวนี้คือค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวซึ่งมีค่าเท่ากับ334คูณ10กำลัง3จูลต่อกิโลกรัมโอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับจากเงื่อนไขที่บอกไปว่า ปริมาณความร้อนที่ให้ก็จะมีค่าเท่ากับปริมาณความ ร้อนที่ได้รับนะครับหรือ ปริมาณความร้อนทั้งหมดบวกกันแล้วจะต้องมีค่าเป็น0ดังนั้น ผมเอาลบ 1.22 คูณ 10 กำลัง 6 จูลตัวนี้ครับ บวกกับ MI ซึ่งคูณกับ 334 คูณ 10 กำลัง 3 จูลต่อ กิโลกรัมจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 เห็นไหมครับว่าตัวเลขเนี่ย มันก็อาจจะดูยากๆหน่อยนะครับแต่เรามองเห็นหน่วยไหมครับว่าจูลตัดกันไปเหลือแค่กิโลกรัม เนาะ MI ตัวเดียวนะครับ MI ตัวเดียวก็สามารถหาได้ จากการเอา 1.22 ตัวนี้ครับ คูณ 10 กำลัง 6 จูล ตั้ง และก็หารด้วย 334 คูณ 10 กำลัง 3 จูลต่อกิโลกรัมจูลตัดกันก็เหลือแค่กิโลกรัม ได้ มวลของน้ำแข็งออกมาคือ ประมาณ 3.7 กิโลกรัม